สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินสตอเบอรี่ด้วยกันครับผู้ชม วันนี้ผมมีสตอเบอรี่นะครับ
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
รู้แม่มาจากไหนอะ
มาจากไหนอีก
ร้านค้านะครับผม
โอเค ร้านค้า
<laughs> อ่า นี่สตอเบอรี่คุณผู้ชม ยังไม่ถึงหน้าหนาวเลย เราจัดก่อนเลย
เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวแล้ว
หนาวกายหนาวใจนะครับ
อือหือ
หนาวมานานแล้วล่ะ
ผมหนาวมานานแล้วแหละ เราก็จะเริ่มไปอาบน้ำ <laughs> พูดเล่น
มาครับคุณผู้ชมสตรอเบอรี่ครับวันนี้ นี่
สีสวยมากเลยอ่ะ
น่าจะไม่ใช่ของไทยแหละ น่าจะมาจากต่างประเทศนะครับผู้ชม
อุ้ย
น่าจะมาจากเกาหลีนะครับผม
นมนมนม หอม
หอม
กลิ่นมันดีมาก เป็นยังไง
หอม
อืม
หอมหวาน
อืม อืม
เนาะ
กลิ่นแบบ
หอมหวานมากคุณผู้ชม
หอมเลยอ่ะ อืม อืม อืม
แต่เราจิ้มน้ำพริกกะปิไป ได้กินกะปิเต็มๆเลย
แปลกๆ
<laughs> อันนี้พริกเกลือครับผม
อืม อืม
ได้กินก่อนใครเลย มาครับคุณผู้ชม สตรอเบอรี่ครับผมลูกใหญ่ๆดูดิ
เบลอ
แดงๆนี่ครับ สวยมาก หอมมาก
ลองพริกเกลือ อืมกินกับพริกเกลืออร่อยกว่าหวานกว่า
มันมีทั้งมันมีทั้งงอมแบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยแล้วก็หวานเลยนะ นี่นี่แดงๆนี่หวานมาก
มันงอมมันงอม
ฮะ
อืม
เอามานี่สิ ไกลมือเหลือเกินคุณผู้ชม นี่
แขนก็สั้นแน่เนาะ
ฮะ
<laughs>
อืม อืม
ว้าวไม่สั้นหรอก
อืม อืม
เหงาเลย
อืม เอามานี่สิ
<laughs> อะไรอ่ะ เอาลองจิ้มอันนี้หวานมากเลย
ไหน
นี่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 พริกเกลือ
จิ้มไปแล้ว
อืม
บ้านเราน่าจะนุ่นนะครับผู้ชมเนาะน่าจะช่วงอ่า หนาวหนาวหน่อย มกรา มก
ธันวาธันวา
อ่าธันวามกรานะครับ
ประมาณธันวาหนาวเลย ปีใหม่พอดีอะ แสดงว่าอันนี้มาไกลดิพี่เอ็ม
มาไกลเขาบอกมาจากเกาหลี
แถวนี้ไม่มีอ่ะ อือหือ เกาหลีฮะ
เกาหลี
อือหือ
นี่
อืม อันนี้ก็แซ่บดีเนาะ
ดูยอดดี เนี่ยดูสิ ลูกจะใหญ่แล้วก็ตาจะห่างเห็นไหม เนี่ยคุณผู้ชม
สวยด้วยลูกสวยด้วยมันไม่มีแบบลูกที่มันบุบๆอ่ะอันนี้เป็นแบบ
ใช่
ทรงหัวใจเลยเห็นไหมนี่ <laughs>
อ่ะเศร้ากะปิเหรอ
มันกินไปแล้วมันเพลินอะชอบแบบแซ่บๆอืม
เดี๋ยวปีนี้จะพาไปเก็บสตรอเบอรี่ที่ม่อนแจ่ม
อืม
เชียงใหม่คุณผู้ชม
ผมไม่เคยเก็บสตรอเบอรี่เลย
อืมเก็บแต่มะขบตะขบ
ใช่มาคบแถวบ้านเท่านั้น
<laughs> เฮ้ยน่าสงสารคุณผู้ชม
มาคบกับกระทกโลกอะสองอย่างเนี่ย
อืมน่าสงสารมากตะเคออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เคยเก็บหรอกสตรอเบอรี่
อืม พอดีเขาเก็บกันแล้ว
อืม แบบนี้ก็ไม่ได้กินกับเขาเนาะ
ไม่เคยไม่เคยเก็บ
กินแต่ตะขบ อะไรอะ
อ้าวตะขบก็หวานนะ
ตะขบตะคออะไรเงี้ย
อืมหวานเจี๊ยบเลย
อะไรนะไอ้นั่นแหละ
ของกินบ้านๆไง
น่าสงสารมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปเก็บปีนี้
โอ้น่าสงสารนี่ดู
<laughs>
แล้วต้นสตรอเบอรี่มันเป็นยังไงพี่เกมไม่เคยเห็นเลย
อืม
เป็นต้นสูงแล้วว่าเป็นแบบเถาวัลย์เหมือนฟักทอง
เป็นต้นดิต้นไม้อ่ะอืมห้อยอยู่ต้นไม้เลย
ใช่เออ
อืม เป็นต้นใหญ่ขึ้นมาก็ห้อยแล้วก็ ต้องใช้บันไดขึ้นไปเก็บบนต้นอ่ะ
ผมไม่เชื่อจนกว่าจะเห็นด้วยตาตัวเอง
เอ้า
สีปากว่าไม่เท่าตาเห็น <laughs> เดี๋ยวโดนหลอก
<laughs>
อืม
เห็นบอกว่ามีความรู้เยอะไหมเหรอ
อันนี้ไม่เคยเห็นจริงๆ
อ๋อ
อืมอร่อย
ม่อมเลยเป็นหน่วยเลย เอาเอานี่ออกคำม่อมเลยเนี่ยเออใช่
เอาคั่วเอาก่อนนะ
ดูดิ มันไม่มันไม่เปรี้ยวเนาะมันหวานมันฉ่ำมันหอมมาก
แหม
กินกับเนี่ยอร่อยกะปิ
แซ่บมากเลยอะ คิดว่าจะเข้าแต่กับมะม่วง
เอ้ยเข้าหมดแล้ว
<laughs> ที่อย่างนี้อร่อยมาก
นี่คุณผู้ชมมาครับผมสตรอเบอรี่
อื ม
นี่เราได้กินก่อนเลยไม่รอแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องรอหนาวไม่ต้องรอบ้านเราหนาวจัดของนอกก่อนเลย
มาไกลมาไกลโอ้ย
อืม
หอมมากเลยลูกนี้
อืม
เอาไปปั่นไหลำไอ้บ่
ถูกต้อง
ทำน้ำผลไม้อะไรเงี้ย
วันนี้ไม่มีแล้วครับฝนออกไปแล้วคุณผู้ชม
แดดเปรี้ยงเลย
แดดเปรี้ยงเลย ออกไปเมื่อตอนบ่ายตอนบ่ายก็ยังตกอยู่
ใช่ทั้งคืนเลยเนาะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้เมื่อคืนทั้งคืนแล้วก็ โอ้โหหลับแบบสบายเลยคุณผู้ชมแต่ก็แอบกลัวน้ำท่วมอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันตกแบบเพลินๆเลยตกตลอดเลยทั้งคืนเลย เดี๋ยวเบาเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยวหนักทั้งคืน
มาเรื่อยๆ
ใช่ อืม
อร่อย
หวาน ถ้าไปเก็บกินนะนี่นะ ในสวนเขานะ สุดยอด
หลักออกมาไหนก็ใส่กระเป๋าไหมอ่ะ
เก็บปุ๊บใส่ปากเก็บปุ๊บใส่ปากคุณผู้ชม เดี๋ยว
<laughs> เชียงใหม่ผมก็ไม่เคยไป
อืมเดี๋ยวจะพาไป
เคยได้ผ่าน <laughs> แต่ไม่เคย
มิกไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เคยไปม่อนแจ่ม
เก็บสตรอเบอรี่เอ้ยแต่แกเคยไปเก็บสตรอเบอรี่อยู่ในพี่มิกอะ
เขาไปเก็บอยู่ไหนน่านหรือเปล่า
ไม่รู้อะแต่เคยเห็นอยู่
อืม
ที่ที่ที่มีพี่มิกถ่ายคลิปมา
ผมเก็บข้างทางนี่ลูกเขา
<laughs> มันไม่มีหรอกข้างทางอะ
เอ้า ข้างทางตรงแพร่เนี่ย
หืม
ที่ลงมาเจ้าหนึ่งเนี่ย
มีเหรอ
มีเจ้าหนึ่งลูกคนนี้พี่เห็นแล้ว
อืม
ลูกเล็กกว่าเออเท่านี้ เห็นมิกไปถ่ายอยู่
อยาก
เนี่ยลูกคนนี้คุณผู้ชมลูกสตรอเบอรี่ มันร้อนมันลูกไม่ใหญ่
อยากไปแบบว่าสวีเดนอะไรเงี้ยไปกินแบบ องุ่นที่มันแบบองุ่นป่าเคยเห็นไหม องุ่นป่าลูกสีแดงลูกสีแบบ โอ้มันน่ากินมากอ่ะมันดูสดอ่ะ
เชียงใหม่ยังไม่เคยไปจะไปสิบเดน
สวีเดนแล้วได้ชัดดิ
เออใช่
อยากไปสักครั้งไปต่างประเทศ พี่เกมเคยไปต่างประเทศไหมล่ะ
ไม่เคยไปครับ
เห็นโม้ว่าเป็นคนเกาหลีอะไรไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเขามีไกด์นำเที่ยวจะไปกับเขาอยู่ ไปเพื่อนบ้านนี่สปป.ลาวก่อนเลย
อืม
ไปไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากอยาก
อ่าเดี๋ยวเขามีทัวร์เดี๋ยวเราไปกันอ่าใช่
เวียงจันทน์ไปเที่ยวดูอะไรอืม
เดี๋ยวเขามีทัวร์เดี๋ยวเราไปกัน นี่คุณผู้ชม ไปเพื่อนบ้านเราเรานี่ก่อนเลยเพราะว่ามีคุณผู้ชมที่อยู่ลาวดูเราเยอะเราก็จะไปประเทศลาวก่อนเลย
เป็นหนึ่งประเทศที่ผมอยากไปมาก ญี่ปุ่น
ไกลเกิน
เขาบอกว่าอาหารมันอร่อยอ่ะ
แม้แต่หน้าตาไม่ได้ไป
ได้โอ้โหผมนี่ใส่กิโมโนเอ้ยไม่ใช่ใส่อะไรนะที่มันเป็นของญี่ปุ่นอ่ะ
ไปก็ไม่ได้หรอกครับหนาวสภาพเนี้ย
มันมีหน้าของเขามีหน้าฤดูใบไม้ผลิอะไรอย่างนี้
อืม
แต่เขาบอกว่าผู้หญิงญี่ปุ่นชอบชายไทยนะ โอ้โหผมไปนี่จะได้เป็นแบบนี่เลยซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ย
มั่นมากคุณผู้ชม
<laughs>
มั่นใจมากเหลือเกิน
คนเราต้องมีความมั่นใจไง
ดำเนี่ยไม่ใครจะมาชอบ
ไม่ได้ดำเขาเรียกผิวแทนคนเอเชียเนี่ยผิวอย่างนี้
เออนั่นแหละในแง่ใครจะมาชอบ
มันมี
ญี่ปุ่นก็ชอบคนขาว
เหมือนโอ้โหพี่เกมอ่ะ คือคนเราไม่ได้ชอบคนขาวไปตลอดบางคนเขาชอบคนดำก็ได้ อืม อืมดูแถวพัทยาคนผิวสีต้องเยอะ <laughs> เถียงไม่ได้ดิ
ที่เกียจเถียง เถียงทำไมเนาะคุณผู้ชม
อืม ขาวอะดิขิงผมได้อะดิขาวอะ
แน่นอนสิ
<laughs> นี่กินเพลินมากเลยอะ แซ่บนัว
เจียมได้จะเหรอ
อืม
เอาไปอ่ะ
มันกินไปกินมามันหอมอะ
มันยังหมดแล้วนะ
มันนึ่งหลายบุ๋มมันหรอก อืม อร่อยมาก
ลูกมันใหญ่อะเนาะมันมันไม่เปรี้ยวอ่ะมันอมเปรี้ยวอมหวานคุณผู้ชมแล้วลูกที่แบบแดงๆก็หวานไปเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ เจี๊ยบเลย
เนี่ย
แล้วมีกลิ่นหอมมาก
อืม
กลิ่นสตรอเบอรี่แบบแรงมาก
อืม ละมุน
อืม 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 very good
คนชอบเปรี้ยวนี่แบบสุดยอดเลยนะ
เออนี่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 
โอ้นั้นนั้นกรอบกรอบแล้วก็เปรี้ยวอันเนี้ย
อ่ะบะลังขมไหม มันไม่สุกอ่ะ เหมือนมะม่วงไง มะม่วงไม่สุกก็ขมนะ อืม <laughs> คุยด้วยเลยอ่ะ
อื้อหือ
มีแต่เกมเป็นคนหยิ่ง
ลูกนี้หวานมาก
เหรอ เอามั่ง
อะไรที่เป็นสาระก็จะคุยอยู่
โอ้ยใช่เหรอ ไม่ปกตินอกคลิปไม่โหดแบบนี้นะ
ทำไมฮะ
ฮะ ปกติพี่เกมชอบพูดอะไรไปเรื่อยคุณผู้ชม ไปทั่ว อืม
เผ็ด เผ็ดกะปิ
อร่อย
อันนี้ไม่แตกกันเลยครับผม
เกมนี้มันหอมกะปิดีเนาะ
รสใช่ไม่น่าทำอันนี้เลย เสียน้ำตาล ดูดิคุณผู้ชม ลูกใหญ่ๆอ่ะ
อืมนี่ กุยขึ้นมาสตรอเบอรี่ เกาหลีกับกะปิ อืม
กับกะปิไทย
ใช่
เข้ากันได้ดีมาก ควักขึ้นมานี่
เริ่มเผ็ดแล้วละ สตรอเบอรี่ไรเม็ดมีป่ะ
ต้น
<laughs> เนี่ยแบบ หาแฟนเนาะที่แบบ เขาแกะเม็ดสตรอเบอรี่ให้มีไหมพี่เกม เนี่ยไม่คุยด้วยอย่างเงี้ย
ไม่มีสาระ
มี เอาลองถามคุณผู้ชมดูสิ ใครแกะสตรอเบอรี่ให้เนี่ยพี่เกมชอบเลยแกะเม็ดสตรอเบอรี่ อืม
ไม่แก่ก็ชอบครับผม
อืม
เพราะคุณผู้ชมน่ารักทุกคน
อืม ไม่เห็นชมผมแบบนี้เลย
ก็หน้าแบบนี้ชมอะไรอ่ะเออ้
<laughs> ได
สภาพแบบนี้ชมอะไรอ่ะ
น่ารักจะตาย
ใครบอกน่ารัก
น่ารัก
ฟันหลอ
โอ้โห
ฟัน
บูลลี่
ฟันก็ไม่ครบสามสิบสอง
ยุคไหนแล้วครับยุคไหนแล้ว
หลอหลออย่างเงี้ย
มันหล่อแล้วไงอ่ะ ผมใจดี
มันไม่เกี่ยวหรอก
อืม ไม่หวาน อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
วันนี้มาหอมหน่อยทุกวันก็เหม็นสาบมาอะไร
ก็มาจากโรงเรียนอะ
เออ
มันเหงื่อออกทั้งวันอยู่แล้ว
อืม
ปกติอยู่บ้านผมก็อาบน้ำไงมันก็เลยหอม
ใช่ อืม แต่มันก็ไม่หอมจนหอมฉุยนะคุณผู้ชมก็หอมกลิ่นแบบสาบ
โอ้โหหอมกลิ่นสาบๆมันเป็นยังไงเนี่ย
สาบสางอ่ะเคยได้ยินไหม
อืมอืม
สาบสางอ่ะ
อ่า อืม อืม
อืม อืมขอหนึ่งโลกเจ็ดฟันแล้ว
เออผมกินได้เรื่อยๆเลยอร่อยมาก
ไม่หรอกมันจะหมด
อ่า กินอร่อยมากจริงๆคุณผู้ชม
<laughs>
ชอบกลิ่นมันอะ
อือหวาน
อืม อืม
ให้หนึ่งลูก
อืมสองไปเลยกะ
อืม เก็บไว้กินตอนดึกๆด้วย เพราะว่า กินรอบเดียวมันหมดเร็วหมดเลยไง กินหลายๆคาบหน่อยคุณผู้ชม เพราะว่ามันหายาก
นานๆทีได้กินสตรอเบอรี่
แล้วก็มาแล้วก็โอ้โหราคาสูงด้วยคุณผู้ชม
มาไกล
อืม
อื้อหือ
หวานหอม
กลิ่นดีมาก
บางที่ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นนะสตรอเบอรี่
บางทีก็จืดแล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย
กลิ่นหอมไม่มี แต่อันนี้อร่อยดีหอม
มา
ไป
<laughs>
เดี๋ยวเราลาทุกคนไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็มานานแล้วนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อเอานะครับผมนานเกินนะครับลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบาย
บ
กินต่อเนาะเนี่ย